อะไรเนี่ยทำไมไม่คุ้นเหมือนเกมที่ผมเคยเล่นเลยเนี่ยรับก่อนอะไรไม่รู้แต่รับหมดอ่ะเอาครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฮะขอต้อนรับสู่ Happy Halloween ใช่ ซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้ครับวันนี้เขาเป็นอัปเดตฮาโลวีนแน่ๆและก็แน่นอนครับซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลฮาโลวีนอะนะถึงว่าเราจะไม่ได้ค่อยได้แบบสนใจฮาโลวีนอะไรมากนักแต่ต่างชาติเขาสนใจอ่ะซึ่งดูเหมือนอะไรต่างๆน่าจะอัปเดตเพียบเลยแฮะอันนี้อะไรเนี่ย Battle Pass ดูซึ่งน้ำผมและไม่รู้พระเจ้าตันจะได้อะไรอ่ะได้ดาวนี่เหรออืมมอบริด ไมเบรดชื่อยาวดีแต่ไม่เท่เลยเฮ้ยเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย เฮ้ยเฮ้ยคุณรู้นี่มีเอฟเฟกต์ค้างคาวด้วยเหรอว้าวอ๋อใช่ครับซึ่งตอนนี้ผมมากับ skill ใหม่อืมซึ่งก็ไม่ค่อยใหม่อะนะก็คือใหม่แล้วแต่ที่แล้วนั่นแหละใช่ครับถึงจะไม่ให้อัดได้ดูแต่แบบก็เป็น skill ที่โหดเลยอะซึ่งเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูแล้วกันครับว่ามันโหดยังไงเฮ้ยตีบอลมาทางนี้ไอเดอยากชม skill บ้างอะขอบอลหน่อยอืมทำไมผมไม่ได้บอลเลยฟะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่เอาเราก็จะโชว์พลังใหม่ให้ดูว่าเราฝึกอะไรมาแค่ไหนคุณดูเนี่ยผมฝึกมากันตบขวายิงนี่เห็นไหมซึ่งการยิงบอลนะฮะหรือการตีบอลไม่ได้มีการตีแบบอย่างเดียวมันมีการแบบตบซ้ายตบขวาหรือตบบนตบล่างอะไรถึงนั้นด้วยแต่ก็เอาบอลมาหน่อยดิอยากตบโชว์มั่งอ่ะอ้าวทำไมเซิร์ฟนี้มันน่าเบื่อจังเลยฟะไม่เล้าใจเลยเดี๋ยวยูคงแทบจะตีบอลครั้งสองครั้งเองนะรอบชิงแล้วเหรอนี่ หันหลังตีเลย ตีโยกขึ้นก็ได้เอ้ย อ่ะเออเมื่อกี้อ๋อฝึกมาก็ถือว่าลืมๆไปก็แล้วกันครับก็ลืมๆไปก็แล้วกันมันก็มีพลาดบ้างอะไรบ้างอ่ะไหนเดี๋ยวค่อยเล่นมาดูของใหม่กันก่อนอันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะนี่คือผมต้องเก็บไอ้ดาบนี่ไอ้ดาบนี่แล้วก็ skill เวนี่แล้วผมจะ skill นี่ถามจริงให้ดูดิกี่บาทเนี่ยบบบาทนะถามจริงทำไมราคาแพงเงี้ยสุ่มครั้งนึงเก้าเก้าบาทเลยเหรออ๋อหรือใช้ค่าเงินที่เป็นค่าเงินฮาโลวีนนี่ก็ได้บ้าบ้านะแพงเกินมาดูเปอร์เซ็นต์การได้ของนี่ก็โอ้ก็ไม่เลวนะไม่เลวซึ่งในก็ในข้าวเบียวกระหังที่ก็ขอจัดสหนึ่งกล่องเลยก็แล้วกันเพื่อที่ไม่อาจจะได้ของหรือดาวอะไรที่เธอนี้ก็ได้อ๋อคือคือเราได้กล่องมาใช่ไหมเราหมุนข้างล่างเพื่อเอากล่องเราไม่ได้หมุนต้นหน้าข้างด้วยโอ้ยผมเข้าใจแล้วครับคือถ้าเราหมุนได้กล่องเราเปิดกล่องมาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสุ่มของในกล่องอีกต่างหากถามจริงคือต้องเปิดให้ได้กล่องเวนนี่แล้วต้องมาสุ่มของในกล่องเวนนี่อีกเหรอ แม่งโคตรแดกตังเลยใช่ครับซึ่งไอ้ไหนก็ไหนๆแล้ว สนั้นก็แล้วกันจิเบียนักพนันมันเข้าสิง เฮ้ย แต่แต่ตังค์ไม่เอานะ เฮ้ย เฮ้ยแล้วแต่ตังค์อะตังค์เดียว โอ้ ใช่ครับทั้งหมดที่กล่าวมานั้นคือเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux ครับแล้วผมจะได้เปิดกล่องฟรีโอ้บายนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่เสียไปเพื่อของแค่นี้เนี่ยนะถามจริงทำไมเก็บไว้แพงจังเลยฟะแล้วคุณดูดิดิเขาต้องได้ของทั้งสามอย่างเพื่อที่จะได้ skill ใหม่มาครอบครองเฮ้ยยากเกินไปแล้วนะแล้วนี่อะไรฮะ game pass bundle อ๋อให้เป็นของขวัญได้เท่านั้นด้วยซื้อให้ตัวเองไม่ได้พักสมองคลายเครียดก่อนแล้วก็ไปเล่นสตาร์สอตาก่อนก็แล้วกันครับเมื่อผมอยากได้ฟรีผมต้องทำไงอ่ะโอ้ผมก็จะไป battle pass ก็ได้นี่วะแต่ มีแค่หนึ่งเองเหรอเติมได้ไหมโอ้เติมได้ด้วย ถามจริงเฮ้ยบอลมาแล้วจังหวะนี้ตายแหละคุณได้รีวิว skill ใหม่ของเราสักที คือ skill นี้มันต้องฆ่าคนไหนได้ครับไม่งั้น skill จะไม่มีผล เฮ้ยนี่ไงใช่ครับเมื่อเราฆ่าคนได้ปุ๊บเราจะวิ่งเร็วขึ้นมาทันทีทันใดแบบเร็วแบบเร็วจัดเลยอะแถมเราตีแรงขึ้นด้วยโอ้ดูดูดู ซึ่งยิ่งฆ่ายิ่งเยอะก็จะยิ่งวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆครับก็จะได้ผิดดูมันจะ stack ได้ห้าครั้งมั้งแบบฆ่าได้ห้าตัวก็จะวิ่งเร็วสุดอะแต่ทำไมไม่รู้บอลไม่ค่อยไหลมาทางผมเลยเนี่ย อ่าใช่หนึ่งหนึ่งครับซึ่งที่ของการใช้นี่คือการวิ่งหนีบอลเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมอะแต่มันวิ่งหนีบอลได้อะ อืม อืม เฮ้ยลงมาดิ จะอยู่นิ่งเหรอ ขยับเข้าไปใกล้อุ้ยตายแม่ย่อยขี้โกงนี่ป๊อตนี่หว่าทำไมไม่กล้าลงมาสู้กันที่พื้นอ่ะเอ้าแล้วนี่อะไรฮะทำไมดีเราเล่นแบบโหมดทีมเฉยโอ้ถ้าก็ดีเหมือนกันครับคือเราก็ไม่ได้เล่นโหมดทีมดูเหมือนจะไม่เคยเลยมั้งแต่ไม่ต้องห่วงครับมีผมอยู่ในทีมยังไงก็ชนะแน่นอน อยากตีบอลมากอ่ะให้บอลไม่ไหลไปทางผมเลยฟะนี่ skill ข่าของก็มีประโยชน์เด่นนะเมื่อผมไม่ได้ตีบอลเลยอ่ะ หันหลังตีเลยหันหลังตี เดี๋ยวคือทีมสีแดงจะชนะแล้วเหรอที่ผมยังไม่ฆ่าใครเลยนะ เอาได้แล้วครับอ่ะชนะเฉยซึ่งดูเหมือนแล้วนอกจากการสุ่มต่างๆนานาที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมก็ยังมีการสุ่มแบบเนี่ย มีตรงเนี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าสุ่มอะไรถ้าจากกันได้เป็นเอฟเฟกต์ตอนตายอะไรอย่างเงี้ยหรอและนี่อะไรฮะไม่รู้ไม่สนราคาฮาโลวีนอ๋อคือผมสามารถใช้อันนี้ซื้อได้เรียกว่า pumpkin เฮ้ยถ้าเราสนใจเหมือนกันในในผมลองซื้อมาสักนิดหน่อยเด้คือดีไม่ดีอาจจะเอาไปใช้เลยอะไรได้ก็ได้อ่าสักนิดสักหน่อยก็แล้วกันให้ผมซื้ออะไรได้ Halloween Explosion Crate ไหนซื้อกล่องฮาโลวีนมาอันหนึ่งแล้วเปิดไงอ่ะอ๋อนี่ใช่ไหมเออสักหน่อยคือเราจะได้เอฟเฟกต์ตายของฮาโลวีนนี่เหรอและดูเหมือนสิ่งที่ผมได้จะเป็นอันกากสุดเลยครับไหนอีกสักรอบดิอยากได้อันนี้อ่ะดูเหมือนจะต้องเทมากเลยเลยสักรอบหนึ่งละกันไหนๆก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วอ่ะ มีแต่อันที่ดูแบบกากๆปะโอ้ดูจะอลังการอยู่นะอ๋อนี่คือของที่เรามีใช่ไหมผมได้อะไรทำไมวะอันนี้เหรอเดี๋ยวว่าอันนี้ต้องเทมากแน่ๆเฮลดากอนบีมเนี่ยอู้นี่ทานไม่แง้มมาขอได้ค่าสักตัวเถอะนะเฮ้ยตอนนี้ผมแทบไม่ได้ตีบอลเลยฟังเออตายแล้วผมทางขาดครับอยากตีบอลนะครับคืออยากโดนอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นเขาว่ามาฟันใส่หน้าเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะเพราะว่าไม่ใช่ละเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่มันแฮกนี่เฮ้ยวางงี้ได้ไงอ่ะนี่มันแฮกเกอร์นี่โอ้ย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 นี่เป็นคู่ต่อสู้ตัวฉกาจของเราแล้วครับเราลองดูเขาผมจะสามารถชนะแฮกเกอร์ได้หรือเปล่าบ้าแล้วไงอีนูนี่ไม่ธรรมดาแล้วล่ะ skill อะไรเราก็ไม่ใช่ครับดูว่าผมจะไม่สามารถชนะแฮกเกอร์ได้นี่ต้องออกเกมย้ายเซิร์ฟดีรออะไรล่ะเฮ้ยอยู่ไปชนะแฮกเกอร์ได้เหรอแหมนั่นคือเสียงกูร้องจากผมที่บอกให้ตัวเองย้ายเซิร์ฟสักทีแล้วก็ไอ้ skill นี้ด้วยครับดูว่าวันนี้โชว์จะไม่เป็นใจกับใช้ skill เดิมดีกว่าโหนี่ก็ฮาโลวีนเนาะเฮ้ยอลังการดีเหมือนกันนะเดี๋ยวเมื่อผมรู้สึกว่าเห็นคน warp ได้อีกแล้วผมดูไม่ผิดใช่ไหมอ้าวเนี่ยพอใช้ skill นี้รู้สึกตัวเองเล่นโหขึ้นมายังไงไม่รู้ทำไมพอผมใช้ skill แบบนี้แล้วกับฆ่าได้เฉยที่เราใช้ skill ที่ต้องฆ่าฆ่าไม่เคยได้เลยเฮ้ยทำไมแต่คนตายง่ายจังฟะเออตบอลมาอย่างงี้ดิพี่ตบยับเลยน้องเก็บไปอีกหนึ่งอืมโอ้เก็บไปอีกหนึ่งมามายิ่งใครดูน่าสนุกขึ้นมาหน่อยอ่าชนะแล้วครับใช่ตอนนี้เดี๋ยวเขาน่าสนุกขึ้นมาหน่อยซึ่งในเซิร์ฟนี้ดูเหมือนบอลจะเป็นใจให้เราครับตอนนี้ผม skill Reaper มาดีกว่าก็อะไรก็มีของเหลือสุ่มสักหน่อยก็แล้วกันของเกลือเฮ้ยทำไมเมื่อกี้ผมโดน warp เด้งมาเนี่ยเดี๋ยวอยู่ดีผมฆ่าได้แล้วมาครับเราผมมาโชว์ให้ดูว่าถ้าผมเก็บ stack ขึ้นไปเลยผมจะวิ่งได้เร็วขนาดไหนโอ้เก็บไปอีกหนึ่ง stack สอง kill สาม kill ครับคือไม่รู้ผมเก่งหรือว่าคนเซิร์ฟนี้เขาพยายามไม่สู้กันหรือยังไงสี่ kill แล้วคือบอกตอนตรงว่าตอนนี้วิ่งเร็วแบบเร็วโคตรห้า kill อันนี้คือเร็วขั้นสุดแล้วครับเดี๋ยวดูดูคือบอลวิ่งตามไม่ทันนะพูดจริงคือถ้าผมไม่วิ่งกลับมาตีนี่คือบอลก็หาผมไม่ทันอ่ะเอาเหรอไอ้สายฟ้าฮะ ฮะอย่าให้พี่ต้องสอนไอ้น้องใช่บอกตัวผมก็อยากได้นี่อยู่นะเอาไงคือได้กล่องเวนนี่ได้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อีโมดผมก็โอเคหมดนั่นแหละเอาอันนี้ไม่ได้ขายของครับคือที่เห็นร้านคิดตั้งเขามีขายแบบรับกดพอดีแต่มันก็น่าจะถูกกว่าเราใช้ Robux ตัวเองซื้ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ผมค่อยมาซื้อนอกรอบก็แล้วกันอ่าใช่เอาพอจัดอีกรอบแล้วกันครับก็แหมอีเวนต์ใหม่ทั้งทีจะไม่ให้เราได้ของเลยได้ไง เฮ้ยได้เหรอ เฮ้ยผมได้อะไรอ่ะสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว ผมได้เหรอโอ้โหขาเกิดดีใช่อย่างนี้ค่อยมีกำลังใจในการเล่นขึ้นมาหน่อยไหนดูดิโอ้บ้าบ้านะ ผมได้ดาวสิบเก้าเปอร์เซ็นต์งั้นเหรอโอ้โหขาเกิดดีอุ้ยผมรักเกมนี้จังเลยแฮะเอาเฮ้ย
ใครคือสุดยอดพระเจ้า
แม่ไหนๆมันก็ spoil มาขนาดนี้แล้วอ่ะจัดอีกสักกล่องคงดีละมั้งแม่แม่แม่แต่พอแล้วนะแต่พอแล้วนะได้ขนาดนี้ก็ดีขนาดไหนแล้ว
Okay, if it doesn't from oh my god.
อ่าสูงนี้สักหน่อยละกันครับไหนๆเราก็ได้ของดีมาแล้วโอ้ยซ้ำเลยเหรอแม่ย้อยได้ของดีอยู่แป๊บเดียวมามาครับมาดูเอฟเฟกต์ดาวใหม่ที่มันจะตีเป็นยังไงซึ่งมันก็เป็นดาวแบบติดหลังม่วงๆอ่ะแต่บอกตามตรงเอฟเฟกต์คือเท่โดนใจเลยนะ อืม ก็ตีดีนะถึงมันจะไม่ได้ต่างจากเคียวของผมมากก็เถอะความรู้สึกตอนตีก็ก็ก็ตีเหมือนดาบปกติอ่ะแค่มันแบบสวยเท่เฉยๆอ่ามาไอ้น้องโอ้แต่พอใช้กับเอฟเฟกต์ริปเปอร์ผมนี่คือเท่โคตรเลยอืมโอ้ buff ดาบใหม่อีกตัวไหมน้อง เฮ้ย skill ไรฟะใครวิ่งเร็วงั้นน่ะ จริงจังจริงจังเฮ้ย skill อะไรเนี่ยวิ่งหนีบอลวิ่งหนีบอลแล้วก็ตี แล้วก็วิ่งหนีบอลไหมวิ่งไม่ทันแล้ว มามาคราวนี้ผมจะลองวิ่งหนีบอลรอบเพื่อนดูตามมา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 ตีเลยโอ้บอลมานี่สิบอลมานี่สิ โอ้ย ดูเหมือนผมจะขาดจังหวะตีผิดนิดนึงครับโอเคครับและนั่นก็เป็นทั้งหมดในเบสบอลอัปเดตนี้ซึ่งก็ไม่ทั้งหมดนะแต่เป็นทั้งหมดที่ผมหาได้ให้ดูกันแล้วกันใช่คือซีผมขอห้าร้อยสิบไลค์ก่อนแล้วกันครับเจอกันคลิปหน้าครับ bye